เทรนด์ของผู้บริโภคในยุคใหม่ มีความตระหนักและมีความสนใจที่อยากจะมาใช้บริการในโรงแรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีผลสำรวจออกมาว่ายินดีจ่ายมากขึ้น เกิดความประทับใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรากำลังทำจุดแข็งของเราณวันนี้ให้เป็นจุดขาย แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพื้นที่
วันนี้นะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมนะคะในกิจกรรมอบรมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ร่วมกับมูลนิธิใบไม้เขียวหรือว่า Green Leaf นะคะในส่วนของโครงการในการอบรมยกระดับผู้ประกอบการให้เข้าสู่มาตรฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคือมาตรฐานโรงแรมใบไม้เขียว แล้วก็ในวันนี้มีมาตรฐานใหม่ค่ะมาตรฐานโรงแรมเบอร์ 5 ค่ะ ซึ่งจังหวัดกระบี่เราเองนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวคิดกระบี่ Go Green ค่ะ และในวันนี้โครงการดีๆ แบบนี้ก็จะมาช่วยผู้ประกอบการค่ะ ให้โรงแรมเนี่ยสามารถเข้าสู่มาตรฐานแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เพิ่มขึ้น ตามตัวชี้วัดทุกๆ ปีของเรานะคะ ที่เราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการในหลากหลายภาคส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เนี่ยได้ร่วมกัน เข้าสู่มาตรฐานที่เป็นกรีนเหล่านี้เพื่อ ยกระดับจังหวัดกระบี่ให้เป็นจังหวัดกระบี่ที่เป็นเมืองน่าอยู่เมืองน่าท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเมืองที่มีความยั่งยืนต่อไปค่ะ ในส่วนของสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ค่ะ เราเองก็ขับเคลื่อนนะคะ การท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็การท่องเที่ยวสีเขียวอย่างเสมอมานะคะ ในส่วนของภาคส่วนที่เป็นการรวมตัวกันของสมาชิกในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมค่ะ แล้วก็ในปีต่อๆไปก็เชื่อว่าในโครงการดีๆ แบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่ะได้รับมาตรฐานที่เป็นทั้งในระดับประเทศและในอนาคตก็คงจะเป็นในระดับนานาชาตินะคะ เพิ่มขึ้นสร้าง หมุดหมายให้กับจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ทำนุบำรุงรักษานะคะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ที่ถือว่าเป็นต้นทุนทางการท่องเที่ยวของเรา ให้ยังมีความสดใสสวยงาม ให้เป็นที่น่าอยู่ของคนกระบี่ แล้วก็เป็นที่น่ามาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องการอยากจะเห็นเพิ่มเติมในอนาคต ในฐานะที่ณวันนี้ก็มีโครงการดีๆจากทางกฟผ.แล้วก็มูลนิธิใบไม้เขียวนะคะ เราเองก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมอบรมดีๆ อย่างนี้เรื่อยๆไปในทุกๆปีนะคะ รวมไปถึงความร่วมมือในอนาคตเนี่ยค่ะ เราก็มุ่งไปสู่ความเป็นพลังงานที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นไม่เพียงแค่ โรงแรมเบอร์ 5 โรงแรมใบไม้เขียว เราอยากจะให้มีทุกภาคส่วนที่อยู่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียใน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมมาเข้าสู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น อย่างเช่นในอนาคตเราจะพูดถึงยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นรถยนต์ EV มอเตอร์ไซค์ EV ก็อาจจะมีจุดชาร์จไฟ station ใน แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่นในหาดอ่าวนางอย่างนี้นะคะ ถ้ามีความจุดจอดรถชาร์จไฟที่สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงคนในพื้นที่ให้ได้เปลี่ยนมาใช้ยานพาหนะแบบที่ใช้ไฟฟ้ากันได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งในการไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆ ซึ่งมีชื่อเสียงของจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราสามารถพัฒนาเรือหางยาวแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ก็จะเป็น ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับภาพวงการการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เราในฐานะที่เรามุ่งสู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ร่วมทำการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า carbon neutral นะคะตามที่ทางรัฐบาลได้ประกาศไว้ในการประชุม COP26 ด้วยค่ะ เชื่อว่าในการ ที่เราพัฒนาการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยค่ะก็จะไปตอบโจทย์ระดับนานาชาติคือ Sustainable Development Goals ของสหประชาชาตินะคะและเชื่อว่าจังหวัดกระบี่ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมนะคะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน แล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราทุกคนเนี่ยค่ะก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ สร้างภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวให้ดึงดูดกลุ่มคนที่มีใจอนุรักษ์ มีใจ ที่อยากจะช่วย บำรุงสิ่งแวดล้อมบำรุงทรัพยากรของพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวแต่ละท่านได้เดินทางจากทั่วโลกแล้วก็มาเยี่ยมเยียนกระบี่เนี่ยก็ได้มาบำรุงกระบี่โดยการมาอุดหนุนค่ะให้ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินไปอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ